ดิฉันนางหนูเพชรสายบัวนะคะ เป็นประธานกลุ่มเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดงบังค่ะ กลุ่มของเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ โดยการจดวิสาหกิจชุมชนก่อนครั้งแรก แล้วก็มารวมตัวกันเพื่อจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมดงบัง สังกัดสหกรณ์จังหวัดชัยภูมิค่ะ มีกรรมการทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน กลุ่มของเราเริ่มตั้งแต่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ขายเส้นไหมเลยเลยเลยนะคะ ไหมของเราเริ่มตั้งแต่ไหมเปลือกนอกก็คือไหมใหญ่ค่ะ ไหมใหญ่คือไหมสามไหมเปลือกนอก แล้วก็มีไหมหนึ่ง ไหมหนึ่งคือไหมน้อยค่ะ แล้วก็มีไหมสามอีกอย่างหนึ่งก็คือไหมแรง ซึ่งเราเป็นกลุ่มที่รวบรวมเส้นไหม ซื้อเส้นไหมจากสมาชิก สมาชิกณปัจจุบันนะคะ หนึ่งร้อยหก ท่านค่ะเป็นสมาชิกเครือข่ายอีกทั้งจังหวัดชัยภูมิค่ะ ที่เรารับซื้อเส้นไหม เส้นไหมที่เรารับซื้อนะคะ เส้นไหมมาตรฐาน ซื้อที่ราคากิโลกรัมละพันหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ แล้วก็ไหมใหญ่เราซื้อที่กิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาท ไหมแรงเราซื้อที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็เราขายส่งตามลูกค้าที่สั่งเข้ามานะคะปกติเราก็จะส่งที่สกลนคร บุรีรัมย์ แล้วก็ปักธงชัยค่ะ ดักแด้ผลิตผลิตภัณฑ์ดักแด้ของเราก็ขายให้กับพ่อค้าทั่วไป แล้วก็เกษตรกรบางท่านก็ไปขายเองที่ตลาดค่ะผลิตภัณฑ์ของเราปีหนึ่งปีหนึ่งเราจะเลี้ยงอยู่สิบรุ่นนะคะ รุ่นละแปดสิบแผ่นของไข่ไหม แล้วก็หนึ่งหนึ่งแผ่นไข่ไหมก็จะได้เส้นไหมสามกิโลกรัมถึงสี่กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ได้ดักแด้ถึงสิบถึงสิบ สิบถึงสิบสองกิโลกรัมดักแด้นะคะ แล้วก็ไหมลืบจะได้อยู่ที่หนึ่งหนึ่งแผ่นจะได้อยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะห้าร้อยกรัมค่ะกลุ่มของเราก็ดำเนินการโดยการโดยกรรมการแล้วก็มีเงินมีเงินทุนในการทำกลุ่มนะคะ โดยการ มีการหุ้มหุ้นหุ้นละ ห้าสิบบาท แล้วก็มีการออม ปัจจุบันเงินกลุ่มของเรามีทั้งหมด เจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ ได้รับการอุดหนุนจากอบต สี่หมื่น บาท ได้รับการอุดหนุนจากกองทุนบทบาทสตรี สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ได้รับจากสหกรณ์นะคะ โครงการขับเคลื่อนอีก ปีแรกได้ เจ็ดหมื่น บาท ปีที่สองได้อีก สองหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ได้เงินอุดหนุน แล้วก็ เป็นทุนเรือนหุ้น เป็นเงินออมนะคะ แล้วเราก็มีการ แจก มีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกด้วยค่ะ โดยการใช้เงินออมเงินหุ้น เราจะใช้ทุนภายในนะคะ จะไม่มีทุนภายนอก จะไม่มีกู้เงินนอกนะคะ ที่เข้ามาในกลุ่มของเรา ใช้ทุนของกลุ่มทั้งหมดในการบริหารจัดการกลุ่มค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ เก้า สาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ